สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องบุญเติมหลอยสี้ แชลแนล เอางี้ดีกว่ามาดูน้องชิดาเขาทำอะไร ผมงงมากเลยผมตั้งแต่อยู่นี่ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน ไปดูกันครับ
เราก็เป็น
เอาเลย
อ่ะ สวัสดีค่ะชิดานะคะวันนี้เราจะทำ เมนูย่างปลาไหลค่ะ
โอ้
เคยกินไหมคะ
ผมว่าไม่เคยกินผมกินแต่ผัดเผ็ด
ไม่เคยเหมือนกันครั้งแรกครั้งแรก แต่ว่ามันเป็นปลามันต้องย่างได้หมดใช่ไหมทุกคน
เดี๋ยวทำเป็นด้วยเหรอ
ก็หมักไงนี่บุญเติมเป็นคนชำแหละให้
ก็ไม่คิดรู้ว่าทำแล้วมันจะมาปิ้งแบบนี้
ก็อยากกินไง
อยากกินกินเป็นเหรอถามจริง
กินเป็นแล้วก็ไม่เคยกินหรอกย่างอ่ะ
ย่าง
ใส่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใส่หลด
ต้องล้างก่อน
ครับ ฮะ ไฟอยู่ตรงไอ้กิจเปล่า
ไฟแช็กเหรอคะหนูเอาไปให้กิจนะแล้ว
นี่ ผัด
ย่างปลาไหลค่ะย่างปลาไหลนา
ย่างปลาไหล ไม่อยากรู้กลิ่นเป็น
เคยกินไหมคะ เราเป็นผู้สาวไทยบ้านเนาะ
ดูขั้นตอนขายย่างดูเหมือนชาวบ้านไหม
เราเป็นสาวไทยบ้าน
สาวไทยบ้านป่ะ
แมน อุ้ย
เอ้ย
กินกับข้าวเหนียวนะ
เอ้ากินข้าวเจ้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
แค่นี้ก่อนเนาะสาม
สามตัว
สามชิ้น
อ่ะ
อุ้ยสวยอ่ะปลาไหลสวยคนก็สวย ย่างปลาไหลนะคะ ใครเคยกินบ้างเมนูนี้ง่ายๆค่ะแค่หั่นปลาไหลแล้วก็ทุบทำยังไงนะให้มันหายคาว
ทำไงก็ การทำแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านผมเนี่ยผมใช้ใบสักเนี่ยมารูดเอา
อ๋
รู้จักใบสักไหมต้นสักอ่ะ
อ รู้
มันจะ เขาเรียกมันจะ
เหมือนใบสับๆอะนะ
ใช่ใช่สับๆอ่ะเอามารูดล้างเลยคือแบบรูดปุ๊บก็ใบต่อใบล้างเนี่ย
บ้านจะ อือฮึ
แต่เป็นภาคอีสานคือจะใช้เหล้าขาวกับเกลือใช่ไหม
อ่าฮะ
เพราะเหล้าขาวบอกทำมันให้มันตายให้มันเมาใช่ไหม แต่อันนี้ผมใช้เกลือล้างอันเนี้ยเกลือล้างแบบสนิทเลยอ่ะ
อุ
ป๊าด้
ย อุ้ยเนาะ
ไม่อยากรู้กินเป็น
สุดยอด
สุดยอดอีหลีป่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะกินปลาไหลกับข้าวเหนียว ข้าวเจ้ากินไม่ได้ใช่ไหม
กินได้ข้าวเจ้าก็มีโอ้ร้อนน่ะ
คือเริ่มค่ะ
ไม่อยากรู้คนโคราชกินปลาไหลปิ้งเป็นด้วย
ก็บอกว่ามันไม่ได้เคยปิ้งแต่ว่าเป็นเมนูปลาเขาก็ปิ้งได้ทุกอันนั่นแหละ
เหรอ ผมอยู่เนี่ยผมไม่เคยกินปลาไหลปิ้งนะผมกินแต่ผัดเผ็ดผัดกะเพราจริงๆไม่ได้โม้เนี่ย ก็ดูว่าเจอชิดาก็งงเหมือนกันเอ้ยฉันอยากกินปลาไหลปิ้งอ่ะทำให้ฉันหน่อยงงมากเลย ว่าเขาคิดแบบเมนูแบบนี้มาได้ไง
เขาคิดในหัวสมองเขา
เหรอ
ไม่รู้ทุกคนเคยกินไหมแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาแบบปลานิลปลาเหลงใช่ไหม
อ่า
อันนี้ปลาไหล
นี่ดิโอ้ไปเปื่อยได้ไหม
ย่าง ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ
จะกินเหรอ คุณต้องคุณชิดาต้องสอนผมกินแล้วแหละ จริงๆผมไม่เคยกินปลาไหลปิ้ง
โอ๊ย
อะไร
นี่มากอีกแล้วอ่ะ
ไป
ทำไมเวลาเราทำอะไรเขาชอบมายืนข้างๆเราอ่ะ
อืม เขาบอกคนอยู่ข้างเขาบอกคนที่แบบชอบ
ผัวเมียคู่นี้เว้ย
เอ้ยบ้าพูดอะไรงั้นเนี่ยมันไม่ใช่
ใช่
คุณพูดอะไรโอ้โหสาธารณชนมันไม่ได้นะ
ใช่ไม่ได้นะ
เออมาไปดูเจนุสดีกว่าปะ
เสียหายเรา
เจนุสทำอะไร
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดได้ยังเนี่ย
อุ่นเขา
เฮอุ่นบ่
อุ่นเขาอุ่นเขาเจ้านี่เห็นบ่นี่ฮ้อนๆ
อ๋อเหรอ อ้าวแล้วมันร้อนแล้วจะอุ่นทำไม
อ้าว ก็มันเย็นไง ก็อุ่นให้มันร้อนๆไง
เอ้า อ๋อมันร้อน
อันนี้ก็จะตีนนะคะ จะทำอะไรนะ
น้ำยา
น้ำยาขนมจีนจ้า
อ๋อน้ำยาขนมจีน
เลี้ยงแขกค่ะเลี้ยงแขก
คนไทยดิเลี้ยงแขกได้ไง
ใส่เหมือนเลยบ่ค่ะ
โอ้
สามตัว บ่หลาย
อือหือ
แต่มันสิได้หมออันนั้นแม่นบ่
ต้องขยันพลิกนะเพราะว่ามันจะ
เต็มบ่
ไหม้นะคะเพราะว่าถ่านเรา แบบแรงเนาะแต่ก็พลิกไปพลิกมา
จะเฮ็ดกิน
พลิกไปพลิกมา
มาเฮ็ดเพียไปวัดเลยบ่นี่ บ
พลิกไปพลิกมา
ปิ้น่ไปปิ้นมา
เฮ็ดกินแค่เลี้ยงแขกของเฮา
เหรอ
สองตัวกับพ่อมั้ง เออข้าสั่นก็เอาเฮ็ด
อือหือ
หน้าดำหมด
เออ ไหนดำตรงไหนไม่เห็นดำเลยสวยออก
เนี่ยเห็นไหมคนสวยเขาทำได้ทุกอย่างนะคะเขาจะไม่มาแบบว่าแต่งแต่ตัวครัวเป็นหนอนนะ
ต้มไปเลย
เราเป็นคนก่อไฟเอง
เรา
ทุกอย่างไปหาฟืนมาเอง
เที่ยงคืน
ทานทานทาน
ฟืนด้วย
มันไม่กี่อย่างแป๊บเดียว
ฟืนอยู่ไหนไหนไหนราคาบอกฟืน
ก็นี่ไงเป็นไม้เนี่ย
เห็น
อยู่ในเนี้ยแล้วก็เอาถ่านมาใส่อีก
เราอยู่พวกมาป่ามันอยู่
เดี๋ยวไปดูกันดูตอนเขากินเขากินกันยังไง
ได้
นี่ขอนแก่นนะ
โอ้มันจะสุกยังเนี่ย
ไปนั่งกินอยู่บึง
ยัง
ยัง
แก่นตะกี้แม่โอ้
แล้วใช้เวลานานไม่สุก
ไม่รู้ตั้งแต่ทำมาก็ตั้งแต่เวลา4 โมงกว่าเอ้ย3 โมงกว่า
แล้วตอนนี้
4:13แล้วจับเวลาอยู่ค่ะตอนนี้
จับเวลาด้วย
ใช่
อือหือ
นั่งแบบจับเวลา
อือหือ
ทุกคนน่ากินไหมคะ
หมายถึงคนหรือปลาไหล
คนก็น่ากินปลาไหลก็น่ากิน
โอ้ตาย
ได้ชิมแล้วจะติดใจนะคะปลาไหล
อ๋อปลาไหลจะเกี่ยวกับถามอยู่ แต่คนคือไปชิมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะสงวนลิขสิทธิ์
โอ้ลิขสิทธิ์ด้วยทำไมต้องแต่งงานก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องแต่งงานก่อน
ถึงจะชิมได้
ถูก
ทำไมโหทุกวันนี้คือ มันยุคใหม่แล้วนะชิดา
ไม่รู้
มันไม่จำเป็นต้องว่าแบบว่าแต่งงานที่ได้ชิมมันต้องแบบชิมก่อนแต่งงานนะ
เอาเหรอ
ถ้าไม่ถูกใจเออว่าไปต่อไปต่อเนี่ยคือมันค่อยว่ากันเออ
อ๋อโอเค
มาให้เกิด
จริงไหม
จริง
ลืมเปลี่ยนเกิบด้วยกันเลย เอาเกลือว่าสองคูแต่ลืมเปลี่ยน
ตายแล้ว
หิว สวัสดีค่ะปลาไหลชุดแรกเราก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะที่
ไม่ต้อง
ปิ้งเสร็จแล้วเนาะเราจะให้บุญเติมชิมนะ
หืม
ลอง
ลองเหรอ
ต้องลองเดี๋ยวเราป้อนนะคะเป็นคำที่ อร่อยอร่อยกว่าผัดแน่นอน1,000,000%เป็นไงคะ อร่อยไหม รสชาติดีไหม
อืมดี
ใช่มันจะแบบ มันจะไม่มีกลิ่นปลาไหลเลยเนาะ
อืม
ชิมก่อน เมนูนี้เหมาะกับการไปอยู่ในป่านะคะ เพราะว่า ในป่าจะไม่มีเครื่องแกง ถ้าหมูไปหาปลาไหลมาได้ก็ทุบหัวแล้วใส่ไฟเลย กินได้เลย
กินได้เลย
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ต่อไปจะเป็นเมนู หมกไข่ค่ะ ทุกคนจะงงว่าหมกไข่แบบไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม หมกไข่ก็คือเป็นไข่ไก่นี่แหละ แต่เอาห่อใบตองแล้วหมก แล้วก็ใส่พวกหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พริก กินกับปลาไหลคืออร่อยมาก
รีบเอาไปตองทำอะไร
ก็จะห่อเป็นอันนี้ไง
ให้มันอ่อนเนาะ
ใช่
บ่ฟ้าวบันไดแล้ว
เดี๋ยวเธอ เป็นแฟนฉันนะ เธอจะรับได้ไหม เพราะฉันเป็นคนติดดินมาก
ว่าเฮ็ดแต่มาปองผ้าขาวพอดี มื้ออื่นไปบวชน้ำหมอ
ฉันเป็นคนติดดินนะ
เออ
ไม่มีเวลาบ่ยังเว้าอยู่นี่
อ๋อ
เธอรู้ไหม เธอจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
เธอ
ฉันชอบอยู่แบบเนี้ย
ขอโทษนะเธอแค่ติดดินฉันน่ะติด ฉันติด
ติดอะไร
เออจำนี่จบปลาไหลกับไข่เป็นไงบ้าง กินได้ไหม
ปลาไหลประสบผลสำเร็จค่ะ แต่ไข่ก็ใบตองไหม้ไปแล้วประมาณ18ชั้น
เออแล้วก็ปิดคลิปให้ด้วยไป
<laughs> โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ ชอบนะคะ
น่าชอบ น่าภาคภูมิใจมากไข่ก็ไม่
<laughs> โอเคค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปกินนะคะ สวัสดีค่ะ